ออมนะครับไม้แรกนะครับ
กี้โคโมริมาตีฝูงแตกแล้วเหรอ
เอ้ยมันยังตามมาดีเข้ามาอยู่เลยนะออฟ ตามมาแวบข้างหน้าเรายกขึ้นแวบหนึ่ง เฮ้ยผมได้แต่ตีออกไปตรงกลางแล้วมันตามไม่ได้
โดนเลยครับใกล้ๆครับ
เฮ้ยเมื่อกี้จะเก็บอยู่แล้วเนี่ย
ครับปลาไซส์สวยนะครับ ดู action ครับ บ่อไม่ใหญ่มากนะครับปลาแน่นมาก
ไปครับ ผมมันกัดแค่ตรงนี้เองริมเนี่ย
กัดตรงหน้าเลยนะครับ บ่อล่มนะครับไม่ร้อน
ครับ
ยกเลยครับ ยกเลยครับยกสายเลย
โอเคกด เดี๋ยวใช้โอเค
ดูไซส์นะ
จะหน่อยจะหน่อย
โลกว่าครับโลหนึ่งโลสอง
ต้นสอง
ครับผม
โอเค